และที่นี่คือไร่ย่าแย้มจังหวัดกาญจนบุรี นี่ ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ อ่าเบสมาถึงเขื่อนศรีนครินทร์เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้อยู่บนสันเขื่อนนะครับ ไม่มีใครเลย เพราะเรามากันช่วงวันหยุดแล้วก็ตอนนี้บ่ายโมงแล้ว ไปเดี๋ยวเบสจะพาทุกคนไปดูวิวของเขื่อนศรีนครินทร์หน้าหนาวนะครับ แต่อากาศ ดีมากนะครับ ลมเย็นๆพัดมาอ่อยๆนะครับ โดยวันนี้นะครับเบสจะพาทุกคนเนี่ยอย่างที่บอกเอาไว้ว่าเราจะไปไร่ย่าแย้มแล้วก็เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ โดยตอนนี้เดี๋ยวเบสพาไปดูวิวจากหน้าเขื่อนลงไปด้านหลังก่อน แล้วก็เดี๋ยวถ้าไปไร่แย้มเนี่ยเราจะเห็นวิวอีกมุมหนึ่งจากด้านหลังเนี่ยแผ่นมาหน้าเขื่อนนะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆ แล้วก็ ตอนนี้ ไปดูวิวกันดีกว่าไป วู้สดชื่น ตอนนี้เราอยู่กลางสันเขื่อนแล้วโหสดชื่น แต่ลมไม่แรงมากนะ วันนั้นมาลมพัดผมกระจายเลย เดี๋ยวเราจะดูจากวิวฝั่งนี้ก่อน คือฝั่งที่ปล่อยน้ำเป็นแม่น้ำแคว เปล่าวะไม่แน่ใจ ก็ดูครับวิวด้านล่างเนี่ยลึกมากเลยนะ และตรงนั้นคืออ่ามันจะเป็นตรงที่ปั่นไฟแล้วก็ จ่ายน้ำเนาะ นี่คือวิวที่คุณจะได้ครับ เมื่อมาคุณมาเขื่อนศรีจังหวัดกาญจนบุรี บอกเลยว่ามันก็ไม่ธรรมดา ก็คนเมืองกาญครับ ก็โฆษณาที่เที่ยวหน่อย อ่าก็สำหรับใครที่ตอนนี้ก็ฤดูหนาวจะสิ้นปีแล้วที่ยัง อ่าไม่ได้มีที่เที่ยวนะครับ บางคนอาจจะเออถ้าหนาวก็ต้องขึ้นเหนือใช่ไหมแต่ด้วยระยะทางมันไกลคุณอาจจะอยากได้สถานที่เที่ยวแบบวิวดีๆใกล้ๆกรุงเทพอะไรประมาณนี้ก็ เบสก็แนะนำที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ขับรถมา สองถึงสาม ชั่วโมงก็ถึงแล้ว นี่คือวิวด้านนี้นะครับ เดี๋ยว เราพาไปดูวิวด้านนู้นกัน ครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราพักกินข้าวกันแป๊บหนึ่ง ครับ ครับเชิญอันนี้เป็นร้านที่ถ้าเบสมาที่เบสจะแวะอยู่เรื่อยๆนะเพราะวิวสวยมากครับ ครับเชิญด้านในนะครับ ครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูวิวครับ ก็เป็นร้านอาหารก่อนขึ้นทางเขื่อนศรีนะครับ เป็นวิวติดริมน้ำนะครับ ครับ ด้านนี้ครับ อาอากาศเย็นสบายครับติดริมน้ำเลย ครับ เดี๋ยวเราเลือกอาเมนูกันครับผม เปิดพัดลมให้เราด้วยครับ เย็นฉ่ำ <laughs> ก็ถ้ามาร้านนี้นะครับสำหรับเบสเนี่ยชอบเป็นคอหมูย่างมากๆเลยครับ อืม อ๋อ
วันนี้ทานเป็นอะไรดีครับ
อ่ารับเป็นคอหมูย่างครับหนึ่งที่
ได้ครับข้าวหมูย่างหนึ่งครับ
ข้าวเหนียวหนึ่งครับ
ครับ
อ่ายำไข่ดาวยังมีไหมครับ
ครับผม
ครับโอเคครับยำไข่ดาวด้วยหนึ่ง
ยำไข่ดาว
โอเคเอาแค่นี้ก่อนครับ
ได้ครับน้ำดื่มอะไรดีครับลูกค้า
อ่าเป็นน้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่านะครับ
ครับ
หมดเลยเอาน้ำแข็งไปแก้วนึงเนาะ
อ่าน้ำแข็งด้วยครับ
ได้ครับอาหารรอ
เดี๋ยวพาทุกคนไปดูครับวิวริมน้ำนะครับ นี่ แล้วก็ตอนนี้น้ำไม่แดงแล้วนะครับ <laughs> แต่น้ำออกจากเขื่อนก็ไม่แดงอยู่แล้วนะ แล้วก็ถ้าเห็นนะตรงช่วงนู้นมาถ้ามาหน้าฝนนะมันจะเป็นแบบ น้ำเนี่ยไหลออกมาจากภูเขาเป็นเส้นเลย ไม่แน่ใจว่าใช่น้ำตกเอราวัณไหม น่าจะใช่เอราวัณละมั้ง อืม อ่าเดี๋ยวเบสจะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณด้วยนะแต่ไม่ใช่วันนี้ เพราะว่าหนาวขี้เกียจเล่นน้ำ <laughs> เดี๋ยวเรา อี พี ต่อไป เดี๋ยวเราพักกินข้าวกันแป๊บหนึ่ง ก็ตอนนี้อาหารของเรามาเรียบร้อยแล้วครับ ป่ะเดี๋ยวเราเติมพลังกันก่อนขึ้นไร่ย่าแย้มเนาะ ไร่ย่าแย้มถ้าขึ้นจากตรงจุดนี้อ่าจุดนี้คือจุดที่พักกินอาหารก่อนขึ้นเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ จะมีอยู่อ่าจะมีจุดนี้จะมีเซเว่นให้มีร้านอาหารมีให้หลายอย่างนะครับถ้าขึ้นไปหลังจากนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรกินละ สำหรับใครที่ไม่ได้ซื้ออะไรมาก็แวะกินแวะซื้อของเซเว่นให้เสร็จอ่าเรียบร้อยเลยก็ได้ครับเพราะต่อไปอย่างนี้มันจะขึ้นแบบแนวเขาแนวอะไรไปเรื่อยแล้วครับก็แวะเติมพลังกันก่อน และดูคอหมูย่างร้านนี้นะครับที่เบสชอบมากเลยก็คือ ตัวหมูเนี่ย ย่างกำลังพอดีแล้วก็หอมด้วยโอ้ยชิ้นใหญ่ไป เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู นี่บอกเลยว่า สุดยอดจริงสำหรับสายหมูมันอะไรประมาณนี้ <laughs> อืม อร่อยแล้วก็ ยำไข่ดาว อือหือ กรอบกรอบกรอบยั่วๆ โอเค หนังท้องตึง โอเค เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันครับ ครับ อากาศดีมากแล้วก็อาหารอร่อยครับ ถูกปากครับ อ่า ครับ เท่าไหร่ครับ
อะไรคะ
อ่า
อ๋อ อันนี้
ครับ ที่มีคอหมูย่าง ยำไข่ดาว ข้าวเหนียวหนึ่ง น้ำหนึ่งครับ
สองร้อยมา
ครับ รีวิวครับ ฝาก ฝากร้านไหมครับ
ค่ะ ฝากร้านด้วยค่ะ
ครับโอเคครับเดี๋ยว ป้าฝากร้านนะครับ อันนี้ป้า
เออจ้า ร้านพี่โจ้ตามร้านเขื่อนค่ะ
ครับ โอเค ไงก็แวะมาดูนะครับ อาหารอร่อยแวะมาหน่อยนะครับ
ค่ะ
สำหรับใครที่ชอบครับ มีหลายอย่างครับ ส้มตำแล้วก็ไก่ย่างก็มีนะครับ โอเคครับ แวะมากินกันได้นะครับ ร้านพี่โจ้นะครับ ขอบคุณมากครับ ไป เดี๋ยวเราเดินทางไปไร่ย่าแย้มกันต่อครับ ไปดูวิวที่งดงามกันดีกว่า ไปครับ ขอบคุณมากครับ ผมมากครับ โอเค ได้นะหลายถนนไงสวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงไร่ย่าแย้มกันแล้วครับ อยู่หลังเขื่อนศรีนครินทร์ เดี๋ยวเรามาชมวิวสุดแสนอลังการกันดีกว่า ได้ยินเสียงน้ำตกซ่าๆมาจากฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดู เดี๋ยวให้ดูวิวนี่ก่อน เป็นไง สุดยอดไหมครับ บอกแล้วว่าที่นี่มีของดีนะครับ ส่วนตัวเขื่อนเนี่ยจะอยู่ทางนู้นเนาะ เราขับมาจากทางนู้นป่ะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อน เขามีร้านค้าให้นะด้านใน แล้วก็จะมีอ่าเป็นกระต๊อบสำหรับใครที่จะมาพักค้างคืนได้นะครับที่นี่ ตรงนั้นครับจะเป็นกระต๊อบ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย หลังละ ห้าร้อยบาทนะครับ แต่เหมือนจะว่าอ่าจะโทรมาจองไม่ได้เนาะ ต้องเข้ามา walk in แล้วก็ได้เลย แล้วก็ทางด้านนู้นจะเป็นตรงที่อ่ามีน้ำตกนะครับ เดี๋ยวเบสจะพาทุกคนไปดู แล้วก็จะมีลานกางเต็นท์ด้วยสำหรับใครอยากมากางเต็นท์รับอากาศเนี่ย ที่เนี่ยได้หมดเลย แล้วก็มีห้องน้ำให้นะครับ ห้องน้ำโอเคครับ ป่ะ เดี๋ยวเราเดินไปร้านค้ากันก่อน ป่ะ เดี๋ยวเราเดินไปที่น้ำตกกันครับ อื้อหือ เสียงน้ำเนี่ยสดชื่นจริงๆ ดูด้านหน้านี่แหละ ก็น้ำเยอะนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งจะหมดหน้าฝนไปแล้วก็เพิ่งเข้าหน้าหนาวครับ บรรยากาศก็จะได้ภูเขาที่เขียวและอากาศที่หนาวเย็นนะครับ แต่ก็ไม่หนาวมากนะวันนี้ กำลังดี โอเค ร้านค้าอยู่ไหนครับเนี่ย ระวังมะพร้าวหล่น <laughs> เออว่ะ เออ มะพร้าวจริงๆด้วยนะคน หัวแตกเลยเนี่ย <laughs> หัวแตกเลย ตรงนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมีลานกางเต็นท์ให้ให้อยู่นะครับ โอ้อากาศมันสดชื่นมาก แล้วก็นี่ครับเสียงน้ำตก แต่ไม่รู้ว่าลงไปด้านล่างได้หรือเปล่าเมื่อก่อนจะสามารถลงไปตรงชั้นน้ำตกด้านล่างได้ โอเค นี่ไงจุดกางเต็นท์ ตอนนี้เราอยู่สูงมากนะครับ หูอื้อหน่อยๆ อ๋อ นี่ไงครับ ตรงจุดกางเต็นท์ ชอบ โอเค เสียงอะไรไก่ป่า เสียงอะไร <laughs> นี่ครับ และนี่คือวิวด้านหลังเขื่อนศรีนะครับ ไร่ย่าแย้มจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ของดีไม่แพ้ใครครับผม ก็ตอนตอนมาเมื่อกี้จะเห็นว่าเขามีทำทางกันอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ว่าเขาก็ให้เรามานะ แต่ก็เป็นอ่าเพราะมาด้วยรถมอเตอร์ไซค์ไงครับ ถ้ามาด้วยรถใหญ่นะเมื่อกี้น่าจะเข้าไม่ได้นะ เพราะมันเหลือช่องนิดเดียว ไก่ป่าเหรอ อ๋อ ไก่ป่า หรือไม่ใช่วะ เหมือนลิง โอเคค่อยว่ากัน เพราะมันเป็นป่า บอกเลยว่าวิวร้อยล้านมาก ด้านล่างเนี่ย ก็มันมันจะมีเป็นแพเทคเป็นอะไรสำหรับแบบช่วงวัยรุ่นอ่ามามาเที่ยวกันเยอะอยู่ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีงานรถคลาสสิกอย่างที่พูดไปนะ เดี๋ยวเบสจะขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง แต่มานี่ก็เห็นวิวแบบร้อยล้านก็ชื่นใจแล้วครับ นั่นไง อ่าน่ะเขื่อนเขื่อนเขื่อนอยู่นั่นไง ถ้าจากนี้จะเห็นอยู่นะฮะ ครับ ตรงนั้นเลยครับ เขื่อนอยู่นั่นเลย อันนี้คือวิวร้อยล้านนะครับ พระเจ้า สดชื่นนะมาพักกายพักใจที่จังหวัดกาญได้ครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปร้านค้าเนาะยังไม่ได้เดินเลย แวะเล่นซะก่อน หรือจะไปดูน้ำตกกันก่อนปะเดี๋ยวดูน้ำตกก่อนดีกว่าน่าจะผ่านถึงก่อน โอเค อากาศสดชื่นมากเลยครับ เหมาะมากนะครับสำหรับใครที่แบตกำลังอ่อนๆกำลังหาที่ชาร์จแบตนะครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เบสก็แนะนำเป็นที่ไร่ย่าแย้มที่นี่นะครับหลังเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ อากาศมันหอมมากนะครับ โอโซนเยอะ ก็สำหรับวันนี้เบสก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ Facebook เที่ยว หยั่ง เบส แล้วก็ ช่อง YouTube นะครับชีวิตเบสนะครับ ไงก็ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้เบสด้วยครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ